กดุมภะหรือแหล่งที่มาของการเก็บเงินของกลุ่มราศีกุมภ์คืออะไรคะ
แหล่งที่มาหรือกระแสทรัพย์ของกลุ่มราศีกุมเนี่ยครูให้เป็นอะไรที่ แปลกใหม่คาดไม่ถึงเข้าถึงยากนั้นนำพามาซึ่งเงินตรานะนอกจากนี้ยังรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ความเชี่ยวชาญความรู้เฉพาะทางต่างๆก็เรียกว่ากระแสเงินของกุมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะที่เป็นปัญญาไงเป็นปัญญาน้ำลุ่มลึกเป็นการตกผลึกแหล่งที่มาตกผลึกทางความคิด
อืม อืม
ตกผลึกในองค์ความรู้ต่างๆแล้วก็นำพามาซึ่งเงิน คิดแปลกแหวกแนวเงินเข้าเหมือนกันนะของกลุ่มราศีกุม
กลุ่ม แล้วถ้าเปรียบเป็นดั่งอาชีพก็คือสามารถเป็นอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ถ้าเปรียบเป็นอาชีพที่มีความรู้มีความสามารถในสิ่งนั้นๆนะอย่างเช่นเป็นช่างสักนะก็เป็นช่างสักที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นนะนึกภาพไหม
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเป็นคุณครูก็เป็นคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องนั้นๆที่มีการพินิจพิเคราะห์และมีการเรียนรู้ต่างๆอย่างตกผลึกลึกซึ้งแล้วก็นำไปหาเงิน
อืม อืม
ช่างสังเกตช่างพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์สิ่งต่างๆเนี่ยก็นำพามาเป็นเงินเป็นทอง
ค่ะ แล้วสิ่งที่ต้องควรพึงระวังในการไหลออกของเงินคืออะไรคะ
สิ่งที่ต้องระมัดระวังกลุ่มราศีกุมเช่นเดียวกันก็เป็นกลุ่มที่บางครั้งเป็นกลุ่มของภาพลักษณ์สิ่งต่างๆที่ทำก็เล่นใหญ่เหมือนกัน
อืม
นะเล่นใหญ่สวยงามวิจิตรนะเล่นถึง <laughs> ในที่นี้มันก็มีโอกาสผิดพลาดได้
อืม
เพราะว่าชอบอะไรที่มีความวิจิตรมีความงดงามและก็แปลกแหวกแนว
อืม อืมก็ต้องอาจจะใช้ต้นทุนสูงในการที่จะนำพาซื้อมาอืม
ถูกต้อง ใช่ใช่เพราะครูเจอมาไม่ว่าจะลูกศิษย์ไม่ว่าจะคนรอบๆที่เป็นราศีกุมเปิดธุรกิจต่างๆเนี่ยถ้ายังไม่ถึงรอบตกผลึกนะรอบตกผลึกหมายถึงว่า
อืม
รอบที่ยังไม่เจ็บอ่ะ
ค่ะ
มาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างเล่นใหญ่แล้วก็เขาเรียกว่าความคิดเขาไปไกลไง
ค่ะ
ความคิดไปไกลบางทีครูก็ต้องบอกว่าดึงลงมาก่อนใจเย็นๆเอาแค่นี้ก่อนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเล่นใหญ่ก็ผิดพลาดได้เป็นหนี้เป็นสินได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะเรียกว่าต้องคำนวณต้นทุนสำหรับสิ่งที่จะทำให้ดี
ใช่ใช่จริงๆแล้วถ้าในมองด้านดีเขาก็อยากให้สิ่งต่างๆออกมาสวยงาม
ค่ะถึงจะได้ไม่มีปัญหา อืม
ออกมาให้มันดีที่สุดแต่บางครั้ง
ค่ะ
มันจะไม่คุ้มค่ากับ
ใช้งบเยอะ
ใช่ใช้งบเยอะอะไรประมาณนี้ก็ผิดพลาดได้นะแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินได้เหมือนกัน
<laughs> อืม ค่ะวันนี้ก็ได้สาระความรู้ที่มากมายของการเก็บเงินคนราศีกุมภ์ขอขอบคุณครูสิระค่ะ
จ้า